สวัสดีจ้ากราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์จ้าทุกๆกำลังแรงใจเนาะจ้าเนาะมื้อนี้จอยกับมีแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยวันที่21เดือน9 2564มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมตามเคยเนาะจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมน้อยมัดรวมวันที่21กันมาเบิ่งผลสรุปวันที่20กันก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าน้องจอยให้ตัวใดไปจ้ะสำหรับวันที่20น้องจอยให้เด่นอยู่ที่1แล้วก็6วิ่งลูดเนาะเด่น1เด่น6วิ่งลูดจ้ะสำหรับน้อยมัดรวม4นอยวันที่20ผลสรุปน้อยเฉพาะกิจ6 3 7 6 3 7อันนี้น้องจอยลุดไปเนาะจ้ะเนาะ น้องจอยมาเข้าเด่น6วิ่งลูด6จ้ะ เฉพาะกิจ2ตัวล่าง1 9 1 9น้องจอยก็มาเข้าตรงๆ1 9เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจานตรงๆเลยจ้า แล้วก็มาเข้าเด่น1วิ่งลูด1เนาะจ้ะเนาะ หน่วยเฉพาะกิจจ้ะ2ตัวล่างตรงๆหน่วยพิเศษ5 5 8 5 5 8อันนี้น้องจอยรุดไปเนาะจ้ะเนาะ หน่วยพิเศษ2ตัว4 4พี่น้องจ้าเบิร์ดเนาะจ้ะเนาะนี่น้องจอยรุดไปจ้ะ หน่วยปกติ0 1 9 0 1 9อ้าวเบิร์ดจ้าพี่น้องจ้า19น้องจอยก็มาเข้าตรงๆเนาะจ้ะเนาะ19จ้า ตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะ หน่วย ปกติ2ตัวบน หน่วยปกติ2ตัวล่าง6 3 6 3นี้น้องจอยมาเข้าชุดกันน้องจอยเข้าตรงๆจ้าพี่น้องจ้า6 3น้องจ้าเนาะแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมจ้าพี่น้องจ้าที่6 3น้องจอยเข้าตรงๆจ้าเน้นๆเลยแล้วก็มาเข้าเด่น6วิ่งรูด6จ้า VIP 784 784อันนี้น้องจอยรูดไปเนาะจ้าเนาะ VIP 2ตัวล่าง3 4 3 4 4 3น้องจอยก็มาเข้าตัวกลับ4 3ในชุดกันนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าชุดกันจ้าพี่น้องจ๋า4 3ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ๊ะเนาะน้องจอยเข้าหน่อย VIP 3 4จ้าตัวกลับเนาะ5นอยมัดรวม4นอยวันที่20น้องจอยเข้า3นอยเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า3นอยก็คือน้อยเฉพาะกิจ19 19น้องจอยก็มาเข้าตรงๆ19เนาะจ๊ะเนาะ ตรงๆเลยจ้า แล้วก็มาเข้าหน่อยปกติ19อีกเนาะจ้ะเนาะ 19น้องจอยก็มาเข้าตรงๆ19จ้าแล้วก็น้อยปกติ2ตัวล่าง63 63น้องจอยก็เข้าตรงๆ63น้องจอยเข้าตรงๆอยู่ในชุดกันแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้ด้วยเนาะเน้นๆเลยจ้ะแล้วก็มาเข้าน้อย VIP 2ตัวล่าง34 34นี้น้องจอยเข้าชุดกัน43เนาะจ้ะเนาะตัวกลับจากทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับน้องจอยเข้า3น้อยเนาะจ้ะเนาะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆติดตามฮานอยสูตรมัดรวมเนาะจ้ะเนาะถือว่าปังมากๆเลยจ้ะสำหรับวันที่20เนาะจ้ะเนาะฮานอยมัดรวม4น้อยขอแสดงความยินดีกับพี่ๆติดตามฮานอยสูตรมัดรวมจ้า เขาตัวใดจังใดแบบใดก็คอมเมนต์บอกน้องจอยได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าน้องจอยสิได้มีกำลังแรงใจในการทำแนวทางใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ มาต่อกันของวันที่21กันเลยเนาะจ้ะแต่ก่อนสิไปรับชมกะมาพักคำเตือนกันก่อนเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางกับมีเขาไม่รู้เนาะจะเนาะปะปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขได้มาจากการขีดคำนวณเนาะจะเนาะอาจสิมีเขามีรุดจ้ะพี่น้องจ้าปะปนกันไปเนาะจะเนาะน้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่4แล้วก็9เด่น4เด่น9วิ่งลูดเนาะจะเนาะ4 9วิ่งลูดพร้อมจะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะจะเนาะ ตัวเจาะ ก็จะมี41 45 48 90 93 97ชุดกันก็จะมี82 98 46 51คู่เด่นเนาะเดี๋ยวน้องจอยจะยกคู่เด่นลงมาให้ด้วยคู่เด่นก็49เนาะจ้ะ49คู่เด่นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันจ้ะ ตัวเน้นอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะตัวเน้นก็จะมี46 93 48น้องจอยก็เขียนตัวหนังสือบตรงจ้ะพี่น้องจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ได้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้เนาะจ้ะเนาะแนวทางมีเขามีรุดจะปรับปรุงกันไปเนาะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะมีโชคมีชัยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า